Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมเทวา khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมเทวา khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมเทวา khamāmihaṃ. ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เจ้าที่ Devatānaṃ piyasutvā mahālābho pasiddhilābhā prasannacittā sītā sotthī bhavantu me. ขอบารมีพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง บัดนี้ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอจุดธูปเพื่อสักการะ เทพ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ให้ช่วยเปิดทางทรัพย์ ให้ช่วยเปิดทางรับสิ่งดีๆ ช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆ เข้าสู่ตัวบ้าน และช่วยคุ้มครองเจ้าของบ้าน และผู้อยู่อาศัย ให้รอดพ้นปลอดภัยจากวิญญาณชั่วร้ายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าได้รับข่าวดีตลอดทั้งวันด้วยเทอญ สาธุ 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 Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมเทวา khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho, Namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมะเทวา khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho. Namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมะเทวา khamāmihaṃ. ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เจ้าที่ Devatānaṃ piyasutvā mahālābho pasiddhilābhā prasannacittā sī thā sotthī bhavantu me. ขอบารมีพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง บัดนี้ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอจุดธูปเพื่อสักการะ เทพ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ให้ช่วยเปิดทางทรัพย์ ให้ช่วยเปิดทางรับสิ่งดีๆ ช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆ เข้าสู่ตัวบ้าน และช่วยคุ้มครองเจ้าของบ้าน และผู้อยู่อาศัย ให้รอดพ้นปลอดภัยจากวิญญาณชั่วร้ายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าได้รับข่าวดีตลอดทั้งวันด้วยเทอญ สาธุ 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 Iti sugato arahaṃ buddho. Namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมะเทวา khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho. Namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมะเทวา khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho. Namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมะเทวา khamāmihaṃ.
ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เจ้าที่ Devatānaṃ piyasutvā mahālābho pasiddhilābhā prasannacittā sī thā suddhī bhavantu me. ขอบารมีพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง บัดนี้ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอจุดธูปเพื่อสักการะ เทพ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ให้ช่วยเปิดทางทรัพย์ ให้ช่วยเปิดทางรับสิ่งดีๆ ช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆ เข้าสู่ตัวบ้าน และช่วยคุ้มครองเจ้าของบ้าน และผู้อยู่อาศัย ให้รอดพ้นปลอดภัยจากวิญญาณชั่วร้ายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าได้รับข่าวดีตลอดทั้งวันด้วยเทอญ สาธุ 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 Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมเทวา khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมเทวา khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมเทวา khamāmihaṃ. ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
เจ้าที่ เทวดานัง ปิยะสุตวา มหาลาโภ ประสิทธิลาภา ประสันนจิตตาสี ทาสุทธี ภวันตุเม ขอบารมีพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง บัดนี้ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอจุดธูปเพื่อสักการะ เทพ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ให้ช่วยเปิดทางทรัพย์ ให้ช่วยเปิดทางรับสิ่งดีๆ ช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆ เข้าสู่ตัวบ้าน และช่วยคุ้มครองเจ้าของบ้าน และผู้อยู่อาศัย ให้รอดพ้นปลอดภัยจากวิญญาณชั่วร้ายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าได้รับข่าวดีตลอดทั้งวันด้วยเทอญ สาธุ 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 Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมเทวา khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมเทวา khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมเทวา khamāmihaṃ. ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เจ้าที่ Devatānaṃ piyasutvā mahālābho pasiddhilābhā prasannacittā sītā sotthī bhavantu me.
ขอบารมีพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง บัดนี้ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอจุดธูปเพื่อสักการะ เทพ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ให้ช่วยเปิดทางทรัพย์ ให้ช่วยเปิดทางรับสิ่งดีๆ ช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆ เข้าสู่ตัวบ้าน และช่วยคุ้มครองเจ้าของบ้าน และผู้อยู่อาศัย ให้รอดพ้นปลอดภัยจากวิญญาณชั่วร้ายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าได้รับข่าวดีตลอดทั้งวันด้วยเทอญ สาธุ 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 Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมะเทวา khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมะเทวา khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมะเทวา khamāmihaṃ. ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เจ้าที่ Devatānaṃ piyasutvā mahālābho pasiddhilābhā prasannacittā sītā sotthī bhavantu me. ขอบารมีพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง บัดนี้ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอจุดธูปเพื่อสักการะ เทพ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ให้ช่วยเปิดทางทรัพย์ ให้ช่วยเปิดทางรับสิ่งดีๆ ช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆ เข้าสู่ตัวบ้าน และช่วยคุ้มครองเจ้าของบ้าน และผู้อยู่อาศัย ให้รอดพ้นปลอดภัยจากวิญญาณชั่วร้ายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าได้รับข่าวดีตลอดทั้งวันด้วยเทอญ สาธุ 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 Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมเทวา khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมเทวา khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมเทวา khamāmihaṃ. ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เจ้าที่ Devatānaṃ piyasutvā mahālābho pasiddhilābhā prasannacittā sī thā suddhī bhavantu me. ขอบารมีพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง บัดนี้ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอจุดธูปเพื่อสักการะ เทพ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ให้ช่วยเปิดทางทรัพย์ ให้ช่วยเปิดทางรับสิ่งดีๆ ช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆ เข้าสู่ตัวบ้าน และช่วยคุ้มครองเจ้าของบ้าน และผู้อยู่อาศัย ให้รอดพ้นปลอดภัยจากวิญญาณชั่วร้ายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าได้รับข่าวดี ตลอดทั้งวันด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ